บอกว่ามาชำระเบี้ยประกัน
แม่อาคารช่องสาม
อ๋อกันช่องสาม
อ๋อนี่เลยช่องสาม ก็เราช่องสาม
เนี่ยพอเลยช่องสามมันมีผ่านลอยนี่ซึ่งเราก็โดดนี่มันมีอีกป้ายรถเมล์ไง <laughs> กระเป๋าไม่ใช่ไม่ใช่ป้ายหน้า
บางจากและช่องสาม
ไอเราคิดว่าป้ายตรงไอ้พอบิ๊กซี่แล้วป้ายนั่นแล้วก็ป้าย
แม่ป้ายอาคารช่องสามครับแม่
ช่องสาม
ทรัม ช่องสามมาลูก
ช่องสามครับแม่
ตึง ตามกระเป๋า ยัง อีกป้ายหนึ่งอีกป้ายหนึ่งป้ายหน้าป้ายหน้า คือถ้าลงเดินมาไกลๆอะไรนะหมายถึงว่าเดินมันเดินได้แล้วโจโมดาลงปิดอ่ะ
ไหนเลย ไป กับไปรถเมล์
มันไม่ได้ห่างกันมากแต่ว่า มันผ่านลอยเหมือนกันไงเราก็คิดว่าอ๋อ
บิ๊กซีพลาซ่า
เลยบิ๊กซีพลาซ่า
แม่บิ๊กซีพลาซ่าปิดไปแล้ว
เลย
อ๋อปิดไปแล้วเหรอ
แม่บิ๊กซีพลาซ่าถึงแล้ว
นี่ไงนี่เขาเปิดตรงนี้นี่เออเขาเปิดตรงนี้นี่ฝั่งนี้โลตัส
เปิดให้บริการบิ๊กซีพลาซ่า
นี่โลตัสฝั่งนี้
แม่
ครับผม
โลตัสเปิดแล้ว
เออมียักษ์ด้วยมียักษ์ด้วย
ครับในนี้เป็น
นะ เดินนี่ก็ได้
ป้าก็ได้รองก็ได้ได้เบี้ยก็ไปเก้า
แม่โลตัสเปิดแล้ว
ครับผม
แม่บิ๊กซีเปิดแล้ว
อืม